เราจะยึดสามห้าศูนย์ได้ไหมคะท่าน
ต้องได้สิ
วันนี้นายกรัฐมนตรีฮะ นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเนินสามห้าศูนย์ด้วยนะ แล้วนายกก็พูดคือผมว่าผมว่าพูดสั้นไปฮะ การพูดว่าต้องได้สิต้องได้สิ แต่คนที่ไปตีอยู่ตอนนี้คนที่รบคือทหาร แต่นายกพูดคำว่าต้องได้สิ มันก็เลยเป็นคำถามอยู่พอสมควร ว่าเออมันมันเหมือนกับเป็นการผูกมัดไปแล้วถูกไหมครับ แต่ขณะเดียวกันก็ให้กำลังใจกองทัพไม่ได้พูดถึงรายละเอียดในการสู้รบอะไรมาก แล้วก็บอกว่าคงจะใช้เวลา ต่อจากนี้อีกไม่นานแล้วนะครับและฝากไปถึงกัมพูชาว่าถ้ามีสติ ก็ควรที่จะ หันมาเจรจากับประเทศไทย ลองฟังการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีวันนี้เกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบครับ
แต่ก็หวังว่าเรื่องนี้จะจบโดยเร็ว
หวังหวังหวังตลอดเวลา จะให้เกิดผลที่ ดีที่สุดนะครับ
เราจะยึดสามห้าศูนย์ได้ไหมคะท่าน
ต้องได้สิ นะ
อยากอยากเร่งอยากเร่ง
อย่างอย่างอย่าง
ให้มาเจรจา
อย่างเชิงอันมานี่ยังไงคะท่าน
เรื่องเรื่องอย่างที่ผมบอกเรื่องเรื่องทางกองทัพ เรื่องทางยุทธการให้ทางกองทัพซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ นะครับชี้แจงเขาจะได้ทราบว่าตรงไหนเขาชี้แจงได้ตรงไหนไม่ควรชี้แจง อันนี้มันเป็นเรื่องความมั่นคง ความเป็นความตาย นะครับของ พี่น้องทหารหาญของประชาชนนะครับ
เวลามาถึงตรงนี้แล้วถึงเวลาที่กัมพูชาต้องยอมเจรจากับเราแล้วไหมครับ
ก็ถ้าเขา <laughs> ถ้าเขา ใช้สติเขาก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้น
บิ๊กเล็กบอกว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานขอเวลาอีกไม่นานนะคะ สัก ระยะเวลา
ใครใครขอครับ
บิ๊กเล็กอะค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะบอกว่าใช้เวลาแอบขอเวลาอีกไม่นานก็จะสามารถที่จะเอ่อเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้
ท่านเป็นท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านเป็นนักการทหาร ก็ คุณก็ได้คำตอบจากท่านแล้ว
แต่ว่าคาดการณ์ว่าก่อนสิ้นปีไหมคะหรือว่าใน
ก็คุณได้รับความตอบจากท่านแล้วนะครับ
นี่คือการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีก็คำถามสุดท้ายเนี่ยมันเกี่ยวกับคำพูดของบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพงศ์นะครับว่าขอเวลาอีกไม่นานในความหมายของรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหน ตอนนี้สิบวันแล้ว สิบวันมีกำลังพลต้องสละชีพไปแล้วยี่สิบนายซึ่ง เยอะนะครับ ในมุมของคนไทย ในมุมของครอบครัว หรือแม้แต่กระทั่งญาติพี่น้อง มันเป็นจำนวนที่เยอะฮะ เยอะมากๆถ้าจบได้ไวโอกาสจะสูญเสียก็จะน้อยด้วยแต่จะจบอย่างไรเป็นคำถามที่สำคัญมากกว่า แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกคนมองตรงกันว่า สู้รบสู้รบสู้รบ พอสู้รบปุ๊บกำลังพลเติมเข้ามา เขมรก็เอาเข้ามา อาวุธก็เข้ามาอีก แม้แต่กระทั่ง เสนาธิการทหารบก อันนี้เป็น Exclusive เลยนะครับ Nation ที วี เราได้รับเกียรติ เข้าสัมภาษณ์พิเศษครับ พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกนะเปิดใจกับ Nation ที วี แล้วก็บอกถึงการตั้งข้อสังเกต กำลังพลกองทัพกัมพูชาในครั้งนี้ว่าคือถามท่านถึงกรอบเวลาว่าจะจบเมื่อไหร่ ท่านก็บอกว่าเออมันตอบยากนะ คือทางกัมพูชาเนี่ยเพิ่มเติมกำลังเข้ามาตลอดเวลา เราก็จะทำให้ดีที่สุดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราพยายามจะลดความสูญเสียด้วยความรอบคอบ ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยทางกัมพูชาเขาก็ไม่ยอมง่ายๆ และเขาก็เพิ่มเติมกำลังพลยุทโธปกรณ์ เราจะตัดและทำลายสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เขาหมดขีดความสามารถ ในทางทหารไป นี่คือสิ่งที่ท่านพูด ขณะเดียวกันท่านก็บอกต่ออีกนะครับ ว่ากรณีที่กัมพูชามีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มี จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ เป็นขีปนาวุธเนี่ย ที่ผลิตโดยประเทศจีนเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีนี้เอง แล้วมีรายงานว่าเราตรวจยึดได้พลเอกชัยพฤกษ์ก็บอกว่ากัมพูชาเขาเสริมขีดความสามารถ ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่จำนวนมากเราก็ได้ปรับยุทธวิธีเพื่อรองรับอย่างเหมาะสมนอกจากอาวุธต่อสู้รถถังหลายแบบที่ตรวจพบและยึดได้ทั้งนั้น กัมพูชายังใช้โดรนปฏิบัติการจำนวนมากด้วย พลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าดูจากงบประมาณของกัมพูชาไม่น่าที่จะสามารถจัดหายุทโธปกรณ์สมัยใหม่ได้ จึงเป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งว่ากัมพูชาแลกยุทโธปกรณ์ดังกล่าวมาด้วยอะไร แล้วใช้งบประมาณจากส่วนใดไปจัดหา ส่วนประเด็นการจ้างนักรบรับจ้างต่างชาติขณะนี้กองทัพยังไม่มีข้อมูลยืนยันในเรื่องดังกล่าวชัดเจน กองทัพบูรณาการการทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองและฝ่ายตำรวจในการติดตามพิสูจน์ทราบ เรื่องการวางกำลังของกัมพูชา ก็ยืนยันว่าเราจะควบคุมพื้นที่ของเรากลับมาเป้าหมายสุดท้ายคือการสถาปนาความมั่นคงปลอดภัยตามแนวชายแดนให้กับประชาชนในระยะยาว คือเสนาธิการทหารบกท่านยังมองเห็นถึงจุดนี้ นะครับว่าเอ๊ะงบประมาณเนี่ยเอามาจากไหน ถูกไหมครับแต่ความเป็นทหารเนี่ยคงไม่สามารถจะพูดแบบลงรายละเอียดลึกได้